พายางเบิ่งยาวๆบ่ต้อง ตัดคลิปแล้วพี่นะ <laughs> พาดูไม้ในสวนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้องไม้ที่ได้พุ่มแล้วนะคะเนาะไม้พร้อมขายเนาะเนาะ คือต้นคลิปมาก็เป็นต้นข่อยค่ะพี่น้องเนาะ จะถ่ายจากข้างหลังไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งข่อยข้างหลังก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งไม้ข้างหน้า พุ่มกำลังงามค่ะพี่น้องนะ ย้าย ออกได้สบายสบายนะคะ เขาจะมีตุ้มของเขานะคะต้นข่อยนะเขาจะมีตุ้มของเขา ไม้ทุกต้นที่อยู่ในสวนนี้จะมีตุ้มของเขานะคะ นี่ เขาออมบล็อกไว้นะคะถ้าแกะบล็อกออกนะคะ แกะบล็อกออกก็คือจะมีตุ้มของเขาเลยนะคะสามารถขนย้ายได้ตลอดเวลานะคะ เคลื่อนย้ายง่ายๆค่ะพี่น้องนะ ต้นใหญ่ค่ะนี่แถวหน้านี้ต้นใหญ่นะคะต้นละห้าพันขึ้นไปนะคะ แถวหน้านะคะแถวไหนก็จะเป็นพวก ประมาณสามต้นหมื่นนะคะ ต้นนี้ก็อยู่ในกลุ่มสามต้นหมื่นอยู่ค่ะพี่น้องเขาได้พุ่มแล้วนะคะ ต้นไม่ใหญ่เท่าเขานะคะ ด้านหลังกับพระท่านในพุ่มใหญ่เท่า นั่นค่ะพี่น้องนะเพราะว่าด้านหลังเราก็เพิ่งลงใหม่ ลงลงทีหลังเขานะคะนี่นะ แล้วพุ่มก็เริ่มได้แน่แล้วนะคะเนาะ ข่อยนะคะข่อยข่อยดัดนะคะเขาเรียกข่อยดัด ต้นข่อยนะคะข่อยจะผิวขาวนะคะตะโกจะผิวดำนะคะ เป็นป้าข้างหลังนั่นต้นชะอมค่ะ นะคะ นี่นะต้นข่อยนะคะ พาเบิ้งไม้ที่งามแล้วเด้อค่ะเด้อมือนี้เด้อนะ ไม้สวยๆนะคะเดินดูไม้สวยๆนะคะเราล้อมบล็อกไว้นะคะ ฝั่งนี้ลงใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลงใหม่นะคะข้างๆกัน เอามาลงใหม่ค่ะ ของเราก็จะตัดหญ้าเตียนหมดแล้วนะคะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะยางเบิงค่ะพี่น้องยางเบิงนะคะ ตะโกนะคะพี่น้องเนี่ยตะโกสองต้นนี้ผู้ใดมาเพิ่นก็สะอ้อนสะอ้อนนะคะน่ะ นี่ตะโกนะคะนี่นะ ตะโกพุ่มมันใหญ่ค่ะพี่น้อง เขาฝังไว้จนว่าต้นมันใหญ่จนว่าพุ่มมันตัดพุ่มมัน งามแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่ามันคือสิเอายากเนาะค่ะเนาะ มันคือสิเอายากอยู่ <laughs> แต่ว่ามันงามเด้พี่น้องมันได้พุ่มมันได้งามเนาะค่ะเนาะ ฝังไว้นะคะตัดแต่งตัดเป็นพุ่มไว้ให้คนเบิงค่ะพี่น้อง <laughs> เอาคือสิเอายากอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้พุ่มว่าท่านใหญ่ปานใดค่ะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ใบบ่งามปานใดค่ะเพิ่งตัดแต่งเสร็จค่ะพี่น้องเนาะนี่ใบเขากำลังจะเหลืองใบกำลังจะร่วงนะคะ ไม้เขากำลังสิผลัดใบค่ะพี่น้องเนาะ ไม้กำลังจะผลัดใบนะคะ แดดแน่บดแน่ค่ะพี่น้องนะ อากาศร้อนอบอ้าวค่ะพี่น้องหน้านี้จะเป็นเกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวบ่เกี่ยวกับเออ ออกมาเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องทำสวนเหมือนเดิมนะคะ ต้นนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นสามต้นหมื่นนะคะอันนั้นก็จะ ต้นนั้นห้าพันนะคะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้องเห็นปะได้พุ่มแล้วนะคะ หายางไว้กับยาว่ากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> ต้นใหญ่แล้วค่ะ ไม่งอค่ะพี่น้องนะ ต้นข่อยนะคะไม้พุ่มนะคะนี่แดดไหมก็แดดนะ ดูกันยาวๆไปนะคะ ไม่งอไม่ลีลาค่ะพี่น้องนะ ต้นข่อยนะคะ ข่อยดัดนะคะ สวยงามนะแฝนป้ายกับนี้ค่ะพี่น้องนะ ไม้แฝนป้ายนะคะ ลงต้นเขา เขาเรียกไม้แขวนป้ายนะคะนี่ ข่อยนะคะต้นข่อย กะหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ นับเบิ้งแท้ๆกะโอ้ ถ้าเมาถ้าเมาเบิดนะ <laughs> ไม่ใส่นี่นะคะ เราให้สามต้นหมื่นมารับเอง ต้นละสามพันหาสามต้นหมื่นเนาะค่ะ ถ้าเมาเบิดเด้อค่ะเด้อ เออถ้ามาเลือกต้นเขากับใครในราคาที่เขาขายคือเก่าเนาะค่ะนะ เอออาจจะค่าให้แน่สามต้นหมื่นนะ อันนี้ก็จะเป็นตะโกนะคะ ตัดแต่งไปแน่แล้วนะคะเนาะ เฮ็ดข้างหน้าข้างหลังก็ยาวนะคะ เฮ็ดข้างหลังข้างหน้าก็ยาวนะคะตัวสิเฮ็ดมาฮอดตัวสิ โอ้ยเฮ็ดได้นะคะพี่น้องเนาะเฮ็ดทุกมือค่ะพี่น้อง ทำทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ต้นใหญ่ พุ่นนะ แห้งถึกแดดแห้งงามค่ะพี่น้องไม่ ถ่ายคลิปให้มือเจ้าเบิ่งแห้งงามคักเด้ อันนี้กับพุ่มใหญ่แล้วกำลังต่อยอดอีกอันนี้ไม้มันอยู่ในร่มเนาะค่ะเนาะ ไม้มันอยู่ในร่มนะคะเนาะ ถ่ายรูปแดดแดดงามคักเด้พี่น้อง อันมูนี่ก็จะเป็นไม้ น้อยเนาะค่ะเนาะไม้เตี้ยไม้กระถางค่ะพี่น้อง หลายกันนะคะพี่น้องหุ่นหลายคักที่เขาถ่ายจากนี้ถ่ายคลิปจากนี้ไป นะคะหุ่น ส่วนใหญ่เติบเด้อพี่น้อง ย่างเบิ้งจนพวกเจ้าขี้ข้านเบิ้งเหรอบ่หูคำสิเบิ้งเผื่อเนาะ อันนี้มาทางหน้านี่ก่อน ข้างหน้านะคะเบิ้งข้างหน้าหกค่ะพี่น้องเฮ็ดข้างหลังข้างหน้าหกนะคะ ข้างหน้าก็มีหญ้าขึ้นนะคะ ทำข้างหน้าทำมาถึงข้างหน้าข้างหลังก็หญ้าขึ้นต่อนะคะ <laughs> ข้างหน้าคุณล่ะพี่น้องอันนี้หมากเล็กหมากน้อยก็จะเยอะนะคะตะโกหนูก็จะเหลือแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ มะขาม ใหญ่ก็ยังฝังไว้อยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ราคาเขาก็บอกแล้วว่าถ้าบ่ได้ราคาเขาก็บ่ขายนะคะ ถ่ายคลิปย้ำแดดๆให้มือเจ้าเบิ่งงามเด้ นะคะ แปลนเออเตอบ่ ทำคนเดียว ตะโกอุ้ย อืม มะขามตะโก นะคะตะโก ตะโกตะโกงอตอใหญ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ตะโกหนูนะคะ ย่างเบิ้งไม้ได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไม้พุ่มนะคะไม้ทรงทำเป็นพุ่มนะคะ แต่ละมือก็สิคลิป แปดนาทีเก้านาทีนะคะสิบสองนาทีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดคลิปให้มือเจ้าเบิ้ง ย่างเบิ้งใหม่ งามๆนะคะ เขียวๆนะคะ เขียวทั้งปีแล้วค่ะไม้สวนนี้นะ ไม้น้อยทั้งหนาก็เหลือบ่กี่ต้นนะคะ อันมูนี้ที่เขาเคยบอกว่าต้นละสามร้อยประมาณนั้นนะคะสามร้อยห้าสิบ อันนี้พุทธาค่ะพี่น้อง ตายมั้ง กิ่งกิ่งแห้ง น่าจะตายแล้ว มันแห้ง กำลังออกดอกเลย ไม้ตัวนี้กำลังสิออกดอกพี่น้อง พุทธานะคะต้นนี้มีดอกแล้วนะคะ หมากเล็กหมากน้อยนี่เห็นไหม ไม้แอบซาก มารีไซเคิลไม้ไม้ต้นเขาตายแล้วค่ะพี่น้องเรามาทำเป็น เลี้ยงกิ่งขึ้นนะคะส่วนพวกนี้ก็ขึ้นกิ่งขึ้น กิ่งขึ้นตามจุดแน่บ่ตามจุดแน่เขาก็ลากไปใส่ค่ะพี่น้องใบกำลังโป่งนะคะ เห็นไหม ใบกำลังขึ้นนะคะ พวกนี้ได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้องนะได้พุ่มแล้วนะคะ ไม่หลายค่ะค่ะพี่น้อง อันพวกนี้ก็สามต้นหมื่นด้วยกันค่ะพี่น้องต้นละสามพันห้านะคะมาถึงที่ราคาอาจจะไม่ถึงนะ เออมาบอกกับแม่ค้าได้ <laughs> เออมาคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ยางรัดยางรอพาผู้เจ้าเบิ้งไปทั่วทีบระบาดเนี่ย อืมนี่อันนี้ก็ตัดแต่งไปแล้วใบเขาก็กำลัง นะคะกำลังแตกไม้กำลังโปงกำลังต่อยอดนะคะ ไม่บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้องไม่ส่วนนี้นะไม่มีปุ๋ยนะคะ สีใส่ตั้งแต่ซุ้มไม่ดอกค่ะพี่น้องนะใส่ปุ๋ยนะ อันนี้ต้นข่อยนะคะ ข่อยแคะค่ะข่อยเตี้ยนะคะ ข่อยกลุ่มกอนะคะ อันนี้ก็มั่งคั่งไม้ซากนะคะ คุณอ่ะพี่น้อง ไม่กำลังงาม งามย่อนตัดแต่งไปไหมสิมันก็งาม ขึ้นเพื่อเดียวค่ะพี่น้องแห้งตัดกับแห้งโป่งนะคะเนาะ แห้งตัดกับแห้งแน่นนะคะ ไม่ พร้อมคายค่ะพี่น้องคุณอ่ะโอ้ย ย่างเขาห่มระบาดเนี่ย <laughs> มื้อนี้เขาก็ตัดแต่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นนอนกินใบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ อันนี้ที่ถ่ายคลิปไปให้ดู นะคะคลิปที่แล้วนะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องนะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ โอ้ย มีกำลังใจก็ย้อนมีคนเขามาเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะเออถึงยอดวิวจะไม่เยอะแต่เราก็มีกำลังใจทำให้ดูอยู่นะคะ ก็ถือว่ายังมีคนดูเราอยู่เนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ